ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel จ้า วันนี้นะคะ ฟ้าก็จะมาทำยำไก่ทอดกันนะคะทุกคน ฟ้าก็หมักไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราชาทุกคนไปทำกันดีกว่าจ้า โอเคทุกคน ตอนนี้ฟ้าก็ทอดไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟ้าก็จะมาทำน้ำยำเพื่อที่จะราดไก่ทอดเนาะ ง่ายๆ สไตล์ฟ้านะคะ ไม่ต้องกะตวงอะไรมากมาย เอาแค่ให้อร่อยก็พอเนาะ นี่เลยพริกนะคะ ชอบกินเผ็ดมากเผ็ดน้อย ใส่ไปเลยจ้ะ ใส่ไปเลย เพื่อความแซ่บ ต่อไปนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลเคี่ยว นี่เลยทุกคน อันนี้ทำเองนะ ชอบหวานใส่เยอะ ไม่ชอบหวานใส่น้อยนะคะ ต่อไปนะคะ น้ำปลาค่ะ ใส่ตามที่เราต้องการเลยเนาะ ต่อไปนะคะ น้ำมะนาวนะคะ นี่คือฟ้าคั้นสดเลยเนาะ นี่เลยทุกคน ใส่ในช้อนนี้เลยนะ ใครชอบกินอะไรยังไงก็ใส่ตามที่เราชอบเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะมาคนกันเนาะ นี่เลยทุกคน แค่กลิ่นก็คือแบบได้แล้วไหมทุกคนนี่เลยน้ำยำของฟ้ากลิ่นคือแบบแซ่บเตะจมูกมากเลยนะคะ เราขอชิมหน่อยสิ โอ้ย โคตรอร่อยอะ หอมแดงค่ะฟ้าซอยไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ไปเลย ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยนะคะ แต่ฟ้าใส่เพราะฟ้าชอบมาก นี่เลยทุกคน น้ำยำก็จะเสร็จแล้วจ้า โอเคทุกคนเดี๋ยวจะมาจัดจานไก่ดีกว่าเนาะ นี่เลยน่าทานมากๆเลยนะคะ ไก่เราเพิ่งทอดร้อนๆเลย ซึ่งแบบน่าทานมาก เป็นไงน่าทานมาก ต่อไปนะทุกคนฟ้าจะมาราดน้ำยำกันเนาะ น้ำยำของเราคือสุดแซ่บมากๆเลยนะคะ นี่ก่อน 3 2 1โอ้ น่าทานมาก เสร็จปุ๊บ เราจะใส่หอมเจียวกันนะคะ หอมเจียวที่เรากินเหลือไว้เนาะ ก็จะมาโรยหน้ากันดีกว่า เป็นไงทุกคนน่ากินมากเลยทุกคนดูสิ เดี๋ยวรอช้าทุกคนเรามากินกันเลยดีกว่าจ้า กินกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนฟ้าก็แอบไปใส่ถุงมือแล้วก็มัดผมเรียบร้อยนะคะมันจะได้ไม่เป็นอุปสรรคในการกินของเราเนาะ นี่เลยค่ะทุกคนไก่ทอด ร้อนๆเลยทุกคนแล้วมันก็แบบ ชุ่มน้ำยำ นี่เลยทุกคนฟ้านะคะจะเลาะ นี้เห็นปะมันจะสะดวกกับการกินเรามากนะคะแล้วก็จิ้มกับน้ำยำก็ อร่อยค่ะ ทุกคนมันอร่อยมาก เนื้อทั้งนั้นเลยปะ ฉีกไก่แบบนี้เลยนะ เห็นปะเนื้อ ต้นดีมาก มันกับผัก อืม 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 ชิ้นสุดท้ายเลยทุกคน เลาะกระดูกออก เลาะกระดูกออก น้ำยำทุกคน พริก โอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้านะคะ ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะไม่พลาดเนาะตอนนี้ฟ้าเผ็ดมากและอร่อยมากๆเลยนะคะนี่คือจานโปรดของฟ้าเลยชอบกินไก่ทอดมากไปทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ